Welcome to back my YouTube channel ขีปนาวุธ EF เป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดในยุคปัจจุบัน ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เป้าหมายทางอากาศ และเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความแม่นยำสูง ใช้เทคโนโลยีการนำวิถีขั้นสูงซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ จุดเด่นของขีปนาวุธ EF คือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลด้วยความเร็วเหนือเสียง และสามารถเปลี่ยนวิถีระหว่างการบินได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงระบบป้องกันศัตรู วัสดุที่ใช้ผลิตขีปนาวุธ EF เป็นวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถทนต่อแรงสั่นสะเทือนและความร้อนสูงในระหว่างการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หัวรบของขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ ทั้งแบบเจาะเกราะระเบิดแรงสูงหรือแบบทำลายวงกว้างระบบขับเคลื่อนของขีปนาวุธ EF ใช้เทคโนโลยีมอเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งที่มีแรงขับสูง และมีความเสถียรในการนำพาขีปนาวุธสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธ EF ได้รับการพัฒนาจากความร่วมมือระหว่างหลายประเทศที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีทางทหาร ส่งผลให้ได้อาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์การรบในยุคใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม กองทัพหลายประเทศทั่วโลกเริ่มหันมาใช้ขีปนาวุธ EF เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ด้วยความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในเวลาอันรวดเร็วและความแม่นยำที่เหนือชั้น EF ได้กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในโลกปัจจุบัน ในการทดสอบล่าสุดขีปนาวุธ EF สามารถโจมตีเป้าหมายจำลองที่อยู่ห่างไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้อย่างแม่นยำโดยไม่มีการเบี่ยงเบนจากวิถีที่ตั้งไว้ ข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการทหารระบุว่าระบบนำวิถีของ EF สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมและระบบเรดาร์ภาคพื้นดินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัยขีปนาวุธ EF มีระบบควบคุมการยิงที่เข้มงวดซึ่งสามารถป้องกันการยิงผิดพลาดหรือถูกเจาะระบบได้เป็นอย่างดี การออกแบบโครงสร้างของขีปนาวุธยังคำนึงถึงหลักการพรางตัวจากระบบตรวจจับของศัตรู โดยใช้เทคโนโลยีล่องหนที่ลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ นอกจากนี้ EF ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบอาวุธอื่น ๆ ในยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ เช่นโดรน UAV หรือเครื่องบินขับไล่ทำให้สามารถวางแผนโจมตีแบบบูรณาการและเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบ การฝึกใช้ขีปนาวุธ EF ต้องผ่านการฝึกอบรมเฉพาะทางจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้สามารถควบคุมและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้การติดตั้งและเตรียมการยิงใช้เวลาน้อย ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที ประเทศไทยในฐานะที่มีนโยบายการพัฒนากองทัพให้ทันสมัยก็ได้เริ่มมีการศึกษาศักยภาพของขีปนาวุธ EF ในการเสริมเขี้ยวเล็บทางการทหาร เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างมั่นใจ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ขีปนาวุธ EF จึงไม่ใช่แค่อาวุธที่ทรงพลังแต่ยังสะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ไม่มีวันหยุดยั้งและกลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบป้องกันประเทศในยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง